เสร็จเรียบร้อยนะครับก็ขอเรียนเชิญนะ
การฝึกวันนี้เป็นยังไงบ้างคะ
คืออย่างนี้
ครับทางพี่ๆในส่วนของวิทยาลัยป้องกันราชอาณาจักรนะครับทุกท่านนะครับที่ให้เกียรติมา
คือ กองทัพอากาศเนี่ย มีความเชื่อมโยงกับประชาชน
ร่วมรับชมการสาธิตแห่งนี้ตลอดจนนะครับ
ค่ะ
แล้วก็
นายทหารนักเรียนนะครับจากหลักสูตรต่างๆนะครับนักเรียนทหาร
ต้องถือว่าเป็นกองทัพอากาศของประชาชนอยู่แล้ว
จากเตรียมการทหารรุ่นที่
ค่ะ
66 นะครับครูใหญ่ทุกท่านนะครับตลอดจน
โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ผู้ที่มีความสนใจในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับ
นักเรียนนะครับจากหน่วยงานต่างๆนะครับได้เดินทางมาร่วมชมการ
ความเป็นไปความก้าวหน้าอะไรต่างๆของกองทัพ
ค่ะ
พิธีเปิดการแข่งขันในวันนี้นะครับก็ขอให้ท่านได้
อากาศเนี่ย เรายินดี อย่างยิ่ง
รับความประทับใจกลับ
ค่ะ
ที่จะเชื้อเชิญมา
ไปนะครับแล้วก็เดินทางกลับโดยสวัสดิภาพ
ค่ะ
ร่วมชมมาร่วมรับฟัง
ค่ะ
อะไรต่างๆได้เสมอ
ค่ะ
ในแต่ละปีเนี่ยเรา มีการปฏิบัติหลายอย่างเช่น
ค่ะ
การ สาธิต
สำหรับพี่น้องประชาชนนะครับที่ได้
การแข่งขันใช้อาวุธ
ค่ะ
เดินทางมาร่วม
อย่างวันนี้
อย่างวันนี้ค่ะ
ในวันนี้นะครับท่านยังสามารถร่วมถ่ายภาพความประทับใจนะครับกับ
และนอกจากนั้นเรายังมีการฝึกร่ว
ค่ะ
หน่วยงานนะครับที่ได้มา
มและผสม
อา
จัดแสดงนิทรรศการตลอดจนอาวุธต่อต้านอากาศยานแบบต่างๆนะครับทั้งจาก
กับ กองทัพอากาศมิตรประเทศด้วย
ค่ะ
กองทัพบกนะครับตลอดจนหน่วยงานด้านความมั่นคงอื่นๆนะ
เราอาจจะเว้นไปในปีที่แล้วเพราะว่ามี
ค่ะโควิด
ครับบริเวณด้าน
โควิด
หน้าเขาพลับพลาแห่ง
ค่ะ
แต่ว่า
นี้นะครับซึ่งเรียกว่า
ถ้าหากว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่
โอกาสหายากครับที่เราจะได้เห็นยุทโธปกรณ์แบบใกล้ชิดหรือว่าได้เห็น
สถานการณ์โควิดมันคลี่คลายเนี่ย
ค่ะ
เราก็ยินดีอย่าง
กันแบบ
อ
ยิ่งที่จ
จริงๆจังๆแบบนี้นะครับ
า
ะเชื้อเชิญ
ก็สามารถร่วมถ่ายภาพแล้วก็
ค่ะ
เมื่อมีการจัดขึ้น
ประทับใจ
ค่ะ
นะขอให้ติดต่อมาเถอะ
ได้นะครับกับทุกท่านเดินไปด้านล่าง
ค่ะแล้วก็วันเด็กที่จะถึงนี้มีโอกาสจัดไหมคะ
นะครับ อันนี้ขึ้นอยู่กับนโยบายของรัฐบาล
อ๋อค่ะ
ซึ่งขณะนี้เราก็สดับตรับฟังอยู่
ค่ะ
คือเราต้องมีความเชื่อมั่น
ค่ะ
ว่ารัฐบาลนั้น จะพิจารณาทุกสิ่งอย่างรอบคอบ
ค่ะ
แล้วก็ เมื่อพิจารณาอย่างรอบคอบแล้วเนี่ย หน่วยที่เป็นผู้ปฏิบัติก็จะยึดถือนโยบายอันนั้นเนี่ย
ท่านครับและในโอกาสนี้นะครับ มีทาง
ในการปฏิบัติให้ดีที่สุด
เรียนราชอาณาจักรครับอยากจะขอร่วมถ่ายภาพ
ค่ะ
ถ้าหากว่ามีการจัด
นะครับกับท่านผู้บัญชาการทหารอากาศนะครับก็ขออนุญาตเรียนเชิญในโอกาสนี้นะครับได้เรียนเชิญ
ในเรื่องเกี่ยวกับ งานวันเด็ก นะครับ เราก็จะทำอย่างเต็มที่
วิทยาลัย
ค่
ภายใต้
นักศึกษา
ะ
กรอบที่รัฐบาลเอื้ออำนวยให้
จากวิทยาลัยป้องกันราชอาณาจักรครับ
ค่ะค่ะ
นะครับ
พร้อมกันบริเวณด้านหน้า
ขอบพระคุณนะคะ
ขอบคุณมากที่สนใจ
ประพิธีนะครับแล้วก็จะได้เรียนเชิญผู้บัญชาการถ่ายภาพต่อไป
ค่ะเดี๋ยวมีโอกาสขอฝากเนื้อฝากตัวไปถ่ายทำ
และเรียนเชิญท่านตั้งแถวลงนะครับเพื่อที่ทุก
ได้เลย
ค่ะขอบคุณนะคะ
โอเค